หนูอายุสิบขวบพี่ของหนู
อ๋อพี่ของหนูอ๋อพี่หนูชื่ออะไรอ่ะ
พี่ของหนู
ชื่อบีม
อ๋อชื่อบีมอ๋อบีมกับบุ๊กเฮ้ยบีมก็เป็นผู้หญิงแน่ๆเลยใช่ไหมไป
อ๋อชื่อบีม
ที่ต้องเป็น
ไอ้วอ
ไปเก็บของดีกว่าได้พี่จะพยายามไปที่หนึ่งแต่ว่าน้องบุ๊กตอบพี่ยังเนี่ยพี่บีมเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ไอ้วอผมก็บอก
ผู้หญิง ก็พี่เอาเฟซมาดิ
เฮ้ยพี่บีมขอเฟซพี่เหรอพี่อยากได้กำลังใจจากพี่บีมมากเลยน้องบุ๊กน้องบุ๊กบอกให้พี่บีมพูดหน่อยว่าพี่แบงค์สู้
เฮ้ยของพี ขับขึ้นได้อย่างเฮ้ย
สู้
ๆเอ้ยอุ้ย
สู้ๆอ่ะขับขึ้นได้อย่าง
สู้
ขับขึ้นได้อย่าง
สู้
เข้าอยู่แล้วแบกดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับเล่นเล่นเล่นแรงไหมครับเล่นแรงปะ
เล่นได้หมดครับไม่มีใครผมแล้วเป็นเพื่อนเลย
ได้
เฮ้ยเพื่อนพี่เต็มมาดิเฮ้ยน้องไข่ข้นเฮ้ยน้องไข่ข้นใส่เสื้อเหมือนเราเลยอ่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่น
เล่นปะเล่นกันปะ
เล่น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 
ไปไปไปเล่นเล่น
เลย
เล่นเล่นก็กดเลยกดเลยบุ๊กบุ๊กบุ๊กอายุเท่าไหร่เนี่ยบุ๊กอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่
หนูอายุสิบขวบ
เอ้าเหรอหนูเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยพี่นึกเป็นผู้ชาย
หนูเป็นผู้ชาย
เอ้า
อ่ะ
อ๋อแต่ใช้แทนว่าหนูอ๋อ โอเคก็น่ารักด
น่ารักี
เออ
น่ารักน่ารัก
แล้วหนูหนูไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเหรอทำไมมาเล่นตอนดึกเลยตีสองแล้วเนี่ย
หนูนอนตีสี่
หนูนอนตีสี่เดี๋ยวนะหนูหนูนอนตีสี่แล้วตอนกลางวันหนูทำอะไรเนี่ย
ฮะ
หนูนอนเล่นเกม
อ๋อช่วงนี้ช่วงนี้แบบโรงเรียนปิดก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรก็แบบนอนดึกได้ใช่ใช่ใช่ปะ
ครูไม่ให้การบ้าน
อ๋อครูไม่ให้การบ้าน
ไม่ให้
ก็เลยแบบไม่นอนไปนอนที่โรงเรียนเหรอ พี่อมฮอนและพี่กินโกปิโก้
พี่ชื่ออะไรกันมั่ง
อ่าวพี่ชื่ออะไรกันบ้างพี่
อ่า
วงฟ้าฟ้าฟ้า
ชื่ออะไรกันมั่ง
พี่พี่ชื่อแบงค์ครับพี่ชื่อแบงค์เบอร์สเบอร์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 ไหนวะกูเบอร์หนึ่งใช่พี่เบอร์หนึ่ง
พี่พี่ไม่ได้ชื่อแบงค์
พี่กาแฟ
อะไรนะ
พี่ชื่อแบงค์ใช่ไหม
ใช่ใช่เบอร์หนึ่งพี่ชื่อแบงค์
กว่าจะลงวงฟ้าโอ้ไม่ลงพรุ่งนี้เลยเหรอพี่แบงค์
แล้วพี่ได้ทำคลิปเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีคนไม่มีคนเห็นปะเฮ้ยไม่มีคนลงว่ะเฮ้ยพี่รู้
ไม่มีก็บ้าแล้วครับ
ไม่
เอ้ามันก็เพิ่งมันมันเพิ่งถึงเหมือน
ไม่เหลือ
พี่
กันมันเพิ่งถึงเหมือนกัน
ไอ้โทรศัพท์กูเป็นไรเนี่ยเอ้า กูอยากคอเด้อ
ฟาร์มาสหนึ่งกระบอก
สุดยอดเลยครับน้อง
แล้วแล้วน้องบุ๊กชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบุ๊กไง
อ๋อเหรออ๋อชื่อ
น้องน้องเชื่อ
โอเคโอเคโอเคฮะ อะไรใครแน็กผมแบงค์ผมแบงค์พี่หูพี่พี่หูตึงปะเนี่ยผมชื่อแบงค์
แบงค์พี่มีคนพี่
ยิงสิ
อุ้ยข้างหน้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กระตุกพี่แบงค์หมูกระตุก
สไลด์สไลด์สไลด์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมเอาอยู่แบงค์เอาอยู่
อายุเก้าอยู่
ก็เอาอยู่
เออ ไหนอะน้องบุ๊กเอ้ยน้องบุ๊กระวังนะมีอยู่กับน้องบุ๊กอะบุ๊กเอาอยู่เปล่า เฮ้ยโอ้ยบุ๊กเอาอยู่อ่ะบุ๊กเอาอยู่จริงว่ะโอ้โหตึงตึง
อุ้ยน้องมุกสุดยอดเลย
กูกูไม่น่าถามเลยว่ะ <laughs> ลั่นเลยผมชื่อบุ๊กไงลั่นเลย
ปกติกันเลยทีเดียว
เฮ้ยนู่นเฮ้ยพี่พี่พี่นู่นพี่เจอไปเร็ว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 
ใจเย็น กำลังไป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 
ผมหน้าผมตัวเลยครับตัวเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอก คู่ช่วยด้วย
มันอยู่ไหนอ่ะ
บนราคา
โอ้ยมันลงมาแล้ว ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อะไร
เอาเอาข้างหลัง
อะไร
ข้างหลังเก็บข้างหลังเก็บข้างหลังเก็บ
โอเคครับพี่
ยาก่อนตาย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักสวย
ดาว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 เหลือตัวเดียวป้าทีนี้เหลือตัวเดียว
อ้าว ตามอยู่
เฮ้ยตัวนี้มันชุบกัน อ๋อยังไม่ชุบนี่หว่ามันคาเข้าไปในบ้าน
แต่ผมก็ไปหลังคาเลย
ตี้หมดตี้หมดตี
เฮ้ยหมดตี้หมด้ตี้โอ้ยโคตรตึงอ่ะตี้เราโคตรตึง
เปียะตึงเปียะ
ผมไม่ ผมไม่ได้สักตัว
ยังไม่นอน
อะไรนะ น้องบุ๊กคุยกับใครอ่ะ
พูดว่าอะไร
แล้วมึงคุยกับใครอ่ะ
พี่
ฮะคุยกับพี่เหรอคุยกับพี่หรือว่าพี่ของบุ๊ก
พี่ของหนู
อ๋อพี่ของหนูอ๋อพี่หนูชื่ออะไรอ่ะ
พี่ของหนู
ชื่อบีม
อ๋อชื่อบีมอ๋อบีมกับบุ๊กอ๋อบีมก็เป็นผู้หญิงแน่ๆเลยใช่ไหม
อ๋อชื่อบีม
เออ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
อย่าอย่าพังบ้าน
<laughs> เอาไปอ่ะบุ๊กไปเลยอ่ะพี่พี่น้องพี่บีมโวยวายเหรอ
ปิดแล้วค่ะ
เอาพี่เบอร์สี่มายืนเฉยเอาเอาน้องเขาดีกว่า
เออลองตกบ้านเปล่าเมื่อกี้น่าตกบ้านแบบของจริง
นั่งเฉยเลย
แล้วพี่พี่น้องบุ๊กพี่น้องบุ๊กเป็นผู้หญิงใช่ไหม
พี่บีมเหรอพี่บีม
พี่ชน
อะไรนะ
พี่พี่บีเป็นผู้หญิงเหรอครับ
พี่แบงค์ยี่เจ๋เปล่า
อ้าว
อ้าว
พูดคำหายคำเว้ยบุ๊ก
บุ๊ก
นะเฮ้ยด้วยนะ พี่พี่น้องบุ๊กเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ห้าห้าสอง
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เนี่ยเออเออ
เจาะเจาะเลยไหมเจาะเลยไหมไอ้
แล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
วอล สวยสวยสวย
เราไปเต้นท่าไก่ใส่เขาไหม
ได้มาดิ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเขามาลง
เฮ้ยขวา
อุ้ยดาวดาวดาวผมดาวผมดาว โอ้จะโดดยิงหัวมันเอ้ยขวามาซ้ายซ้ายเออสวย
ทำไมมันอ้อมไปที่ทุกทางเลยวะ
มันมันตี้มันนี่แหละแต่มันอ้อมหลายมุมไม่เฉย
ไอ้หลังนี้เอา
ตัวเดิมตัวเดิมมันมุดเนินมันมุดเนิน
เอาได้ไงอ่ะ ได้หลังให้บอ
เออ
เฮ้ยน้องบุ๊กตายโอ้โห
ยัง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 
เอาบุ๊กตายเสียดายเสียดายเลย
อ่า ไก่โคนไก่โคนกระตากกระตาก
ชุบ ผมชุบชุบไม่ทัน
กระตากกระตาก
ผมชุบไม่ทัน ผมชุบน้องเขาไม่ทัน
จบแล้วน้องบุ๊ก
เอ้า น้องบู
น้องบุ๊กตาย
เฮ้ยปกป้องน้องยังไง
เออพี่ไม่ปกป้องน้องเลยอ่ะ
เราช็อก
คุณปกป้องน้องยังไงครับเนี่ยคุณปกป้องต่อหน้าที่คุณสมควรต
พี่
มันซ้ำก็มัน
าย
เออ
ซ้ำอ่ะก็มันมีตัวห้างยิงผมด้วยผมเลยเปิด
โอ้เป็นพี่ภาษาอะไรจะดูแลน้องไม่ได้
ใช่เป็นพี่ดูแลน้องไม่ได้ ไป
ตานี้ต้องได้
ไปเก็บของดีกว่าได้พี่จะพยายามไปที่หนึ่งแต่ว่าน้องบุ๊กตอบพี่ยังเนี่ยพี่บีมเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ไอ้วอ ไอ้วอผมจะหมด
ผู้หญิง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นผู้หญิง
เฮ้ยผู้หญิงด้วยพี่บีมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออบอก เออตอบมาเออตอบมา
เฮ้ย
เออตอบ นะ สิบห้า
สิบห้าหรออ๋อพี่พี่ก็สิบห้าเหมือนกันพี่ก็สิบห้าเหมือนกัน
เท่ากับ
ใช่พี่สิบเจ็ด
เฮ้ยเนี่ยบุ๊กพี่ว่าชื่อเราคล้ายๆกันเลยอ่ะบุ๊กแบงค์บีมเป็นไง
อุ้ยเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนเป็นพี่น้องกันได้เลยพี่เป็นพี่น้องพี่เป็นพี่แบบเป็นพี่ชายของน้องบุ๊กได้ไหม
เป็นพี่ชายพี่ชายเต็มแล้วเป็นพี่เขยแทนเปล่า
เฮ้ย เอาไม่ได้มั่วไม่ได้มั่วพี่บีมพี่บีมก็ฟังอยู่เหรอเนี่ยเปิดลำโพงเลย
ออกมา
วันละหนึ่ง
มั่วแล้วหนึ่งว่ะ
ใครมั่วใครมั่วไม่ได้มั่วเลยพี่พี่บีมเล่นพี่บูมพี่บีมเล่น
พี่มั่วเฉย
Free Fire ปะ
เล่นแต่โคตรกระจอกอ่ะ
เอา เอาไปไปว่าพี่แล้วทำไมอ่ะโอ้โห
เอาพี่เอาเฟซมาดิ
เฮ้ยพี่บีมขอเฟซพี่เหรอ
เฮ้ยของพีช
เอาไม่เฉย
เดี๋ยวจบเกมก่อนพี่จะกดภาษาอังกฤษไม่ถูกอ่ะเพื่อนสมัครให้
แต่นายหล่อใช่ปะ
แล้วอะไรแล้วก็หล่ออยู่นะผู้ติดตามเราเยอะอยู่
พี่พี่เฟซพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เฟซพี่ชื่ออะไรเหรอเฟซเฟซพี่ชื่อสมยศ
พี่ชด
เฮ้ยอย่าขำดิโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
พี่ ขำแล้วขำชื่อเพื่อนได้ไง
เออ
เฟซ
อ่ะ
ดีมาดิ
เอาเฟซไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้เดี๋ยวแลกกันพร้อมพี่บีมโอเคปะพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ใช่
ปักธงเลยปักธงเลยปัก
ฮะ ผมชื่อผมชื่อไข่
อ๋อพี่ไข่
พี่ไข่
นี่พี่ไข่ดู
เฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
โรงเรียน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 
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
เบอร์สาม
มีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งเต็มเลยเนี่ยสามตัวสามตัวเร็วเร็วเร็วพี่แบงค์เร็วอุ้ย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 ขวายิงผม
ตรงไหนอะ
อยู่ไหนอะ
ช่วยด้วย
ดาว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 ตัวนั้นดาว ตัวเนินดาวตัวเนินดาว
หลังโรงเรียนเต็มเลยหลังโรงเรียนโรงเรียนมีสองตัวโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ย
หน้าแบงค์หน้าแบงค์
แล้ว
โอ้ยมันมันยิงเกาะอะไรวะ
โอ้ในบ้านเขียวก็มีบ้านเขียวก็มีมันอ้อมพี่นะพี่ไข่
ใช่เห็นไหมผมบอกแล้วโรงเรียนก็มี
เอ้าแล้วตรงผมหญิงดาวตัวนี้ไปไหนนะเอาติดเนอร์เฉยเลยกูนี่
อืม
อุ้ย วีเอส
เอา
อุ้ยช่วยหน่อย
อยู่ไหนช่วยได้ปะ
ช่วยได้ช่วยได้ผมมีไอวอลหลบอยู่ผมมีไอวอลข้างอยู่
ช่วย ผมไอ้วอนเดียวอะ
อ่ะมาเนี่ยมามามานี่ไงผมวางไอวอลสองฝั่งอยู่ยิงได้ครับยิงได้
ด่วนด่วนช่วยด่วนช่วยด่วนผมตัวนี้ผมเอาอยู่แล้วผมดาวละ
พี่พี่บอลพี่ตายวอนนะ
มีมีไอวอลอยู่มีไอวอลอยู่
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไข่
กลับมาแล้ว
ดาวสามดาวสามครับดาวสาม
อุ้ยดาวสอง
เอาตัวไหนอะตัวไหนอะตรงไหนอะ
อุ้ย เป็นไงเล่า ก็ผมบอกแล้วมาอยู่ข้างโรงเรียน
โอ้ตีใหม่
คุณไม่เชื่อผมเลยอ่ะอยู่ข้างโรงเรียน
นี่
มันตีใหม่
พี่บีไอ้ว่าลูกเนี่ยพี่กาแฟ
ฮะพี่มีพี่มีเหลือหกก้อนครับ
สู้ๆพี่ชาย
ได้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 
ไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
แต่มันปาระเบิดมา
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฆ่าไปหลายตัวไง
เราไปดักวงดิพี่เดี๋ยวมันก็วิ่งต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ
ได้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บของตัวนี้ก่อนเมื่อกี้พี่ยิงดาวสามตัวแต่ตีใหม่มันเข้าอ่ะ
โอ้ผมพลาดเลยอ่ะพี่กาแฟปุ่มแดงๆมันคือปุ่มอะไรอ่ะผมกดแล้วนะ
ฮะผมถูกใจ
ปุ่มถูกใจเหรอเฮ้ยมีคนอุ้ย
โอเคโอเค
อย่ากดแกที่เขาน่ะ
ผมผมผม
อ๋อไม่ไม่ได้กดไม่ได้กดพี่ยังไม่ได้กดเลย
เออพี่เขานิสัยไม่ดีเขาจะรายงานพี่อ่ะน้องบุ๊ก
ก็เมื่อกี้ พี่กาแฟบอกมันคือปุ่มถูกใจ
พี่กดพี่ตายอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมายิงกันตัวนี้วะรถอยู่ไหนอะรถ
มันเดินเข้าไปแล้วมันเข้าวงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่มันสองตี้มันสองตี้
ใช่พี่พี่ก็เข้าพี่ก็เข้าบ้านแอลดิมันยิงกันอยู่อ่ะ
ไปแล้ว
ไม่เข้าไม่ได้เราต้องเนียนก่อน
เอาได้มันเห็นไหมมันยิงกันอยู
จริงเหรอ่
เออคุณ พี่เชื่อผมผมเรียนมา
เฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่าหันมาแบงค์ต้องรอดแบงค์ต้องรอดแบงค์ต้องไม่ตาย
ครับครับ
โอเคโอเคแบงค์รอดแบงค์รอด
วิ่งหนีสิ
วิ่งหนีแล้ววิ่งไม่ได้แล้วมันมันเล็งอยู่มันเห็นปะวะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
มันมันจะเห็นพี่ปะเนี่ย
ตรงสลิงอ่ะ
พี่มันดักวงพี่อยู่ตรงบุ๊กตอนเนี้ยมันมันดักวงพี่อยู่ <laughs> พี่ไม่ได้ดักมัน
ไม่พี่พี่ก็วิ่งไปห้องน้ำได้ยังทันอยู่นะมันยิงในยิงไม่โดนมั้ง ว่าไง
มันไม่เห็นเห็นไหมพี่ไม่ยิงเขาว่าเขาไม่เห็นหรอก
อ๋อนี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่
โอ้ยไงรถนี่ไงไปเร็ว
พี่ไปเล่นมุมล่างเห็นรถสปอร์ตไหม
ได้ได้ได้พี่กำลังจะเข้าวงพี่ยาเหลือกองเดียว ตอนนี้ลุ้นสุดๆพี่อยากได้กำลังพี่พี่อยากได้กำลังใจจากพี่บีมมากเลยน้องบุ๊กน้องบุ๊กบอกให้พี่บีมพูดหน่อยว่าพี่แบงค์สู้ๆ
ทำไมทำไม
เขาบอกให้พี่พูดว่าพี่แบงค์สู้
เออ
ชอบชอบชอบตัวมีล่ามนี่แหละ ขับขึ้นได้อย่างเฮ้ย
สู้สู้
เอ้ยอุ้ย
สู้ๆอ่ะขับขึ้นได้อย่าง
สู้สู้
ขับขึ้นได้อย่าง
สู้สู้
อืม
ฮึดเลยฮึดเลยฮึดเลย
กำลังใจมาเต็มกำลังใจมาเต็ม
พี่แกมแน่นอนนะบุ๊กพี่แกมแน่นอนแกมแน่แน่
ฮึดเลย ฮึดเลยครับฮึดเลย
อมไม่ทำไมอ่ะ
นะปิดเอามือปิดปากไง
อ๋อมือปิดปากนะ
จำแล้วจำแล้วเกมเนี้ยคนเหลือนิดเดียวเองโอ้โหแล้ววงทำไมกลับวงกลับไปทำไมฝั่งนู้นน่ะ ขี่รถข้ามมาฝั่งนี้ <laughs> วงไปฝั่งนู้นโอ้โห
นี่นี่เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออสุด
ไม่ใช่ชีวิต
มันเหลือสามคนมันเหลือสามคน
ยอดนี่เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่ข้างบนข้างบนหัวพี่เลย
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกันค่อยไปแจมค่อยไปแจม
เราปล่อยให้เขายิงกันก่อนไง
คุยกับใครอ่ะ
ได้ได้ เออพี่บีมคุยกับใครอ่ะ
อะไรอย่ามามั่ว
พี่แบงค์ดูดูขวาด้วย
ถ้าวงอยู่ตรงเราก็ดีอ่ะ
ใช่ใช่
วงจะมาอยู่ตรง
อึ๊บเอาโห ดูวงดีน้องแบงค์เอ้ยน้อง <laughs> น้องบุ๊กน้องแบงค์อะไรล่ะ
เฉย
ผิดคนหรือเปล่าพี่
เออพี่พี่พี่เรียก
เร็วๆรอแอดอยู่รอแอด
พี่เรียกชื่อตัวเอง
เฮ้ยรอแอดเพื่อนอยู่พี่
พี่มันพี่มันตายแล้วมันตาย่
พี่บีมรอแอดเพื่อนอยู
เฮ้ยมันยิงกันเองหรือว่ามันยิงเรียกวะเนี่ย
พี่เหลือสองคนสุดท้ายสู้
มันมันไม่มันตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง มันยิงเรียกกันมันยิงเรียกอะ
ว่ามันยิงเรียกว่ะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
อ่ะมันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
เอาเลยเอาเลยเร็วพี่แบงค์พี่แบงค์เข้าเลยพี่
ข้างหน้าเลยข้าง
ได้ได้พี่แบงค์เอาอยู่พี่แบงค์เอาอยู่
หน้าพันยาอยู่ กำลังพันยาอยู่
ๆสู้สู้
แบงค์พี่แบงค์ อย่ากดดันอย่ากดดันอย่ากดดันเยอะ
เฮ้ยเข้าหัวแล้วพี่แบงค์
รีบมาแล้วหัวเน้นเน้นมาเน้น
โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้โห
ได้แล้วพี่แบงค์
บอกแล้วว่าพี่แบงค์เอาอยู่พี่แบงค์เอาอยู่เป็นไง โอ้โห โคตรตึงโคตรตึง
ตบมือครับตบมือพี่แบงค์
ตบมือครับตบมือ
ต้องปรบมือต้องปรบมือเป็นไงน้องบุ๊กพี่เก่งปะ
มือครับพี่ตบมือครับพี่เก่งมากเลยครับพี่
เก่ง พี่แอดเลย
เออ ได้ได้พี่บีม add เลย
อุ้ยแต่ไข่คนได้เก้าคิวเลยนะ
และ
แอดสิ
เออ add มาสิไหนไหนเฟซเฟซเฟซ
อืม
เออว่ะ
พี่บีมเฟซพี่บีมอยู่ไหนอะ
เฟซพี่บีมชื่ออะไร
ใช่ไหม
เออชื่ออะไรอ้าวชิบหายเฉยเลยไม่ชิบหายดิ
อ้าว อ้าวชิบหาย ชิบหาย
เอาเฟซพี่บีมมา
พี่บีมเกมเฟซอะไร
เดี๋ยวพิมพ์ให้
อ่าเดี๋ยวพิมพ์มาพิมพ์มานะวุกพิมพ์มา เดี๋ยวแลกกันเดี๋ยวพิมพ์แลกกันเดี๋ยวพิมพ์แลกกัน
เดี๋ยวดูก่อน
อ้าวลืมเฉย
อ้าวลืมชื่อเฟซเหรอ
พี่เฟซ เฟซตัวเองจริงปะเนี่ย
เออเอาเฟซใครให้มาปะเนี่ย
เออรอดูน่ะ
อ่ะได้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 ทำไมพี่ต้องดูด้วยอ่ะ
เฮ้ย ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนนะเนี่ย
เออจะไม่ไม่เห็นเหมือนน้องบุ๊กเลยนะน้องบุ๊กไม่เห็นไม่เห็นแบบไม่เห็นโวยวายเหมือนพี่บีมเลย
ใช่
ส่งมาละ
เฮ้ยส่งไปแล้วอ่ะ
ไหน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 อ๋อนี่ไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแจกเฟซเราคืน
อ๋อเฉย
แต่แต่เฟซเรามัน
อ๋อเฉย
มันเป็นตัว K กับตัว U นะที่มันอันเนี้ยที่มันเนี่ยที่มันอันเนี้ยมันก็เลยหาไม่เจอมันก็เลยพิมพ์ไม่ได้
อะไรงงนะ
เค ยู ตัวแรกแล้วก็พิมพ์อันต่อไปเลย
เออใช่โอ้โหน้องบุ๊กยังรู้เลยเนี่ยพี่บีมไม่รู้ได้ไงเนี่ย
สุดยอด
ไหนพี่บีมพี่บีม add เฟซอ่าแบงค์มาดิ
ต้อง add มาดี
เอาทำไมอ่ะพี่บีม add แบงค์หรอแบงค์เขินนะ
ไม่ add ไม่ add
ทำไมอ่ะให้ add ไปเหรอพี่พี่กดหัวใจให้ละกันอ่ะกดหัวใจให้ก็ได้นี่กดหัวใจละเห็นปะในรูปโปรไฟล์ เป็นไงเห็นยังเห็นยัง
ไหนขอดูหน้าพี่เขาที่หล่อไหม
กดหัวใจ
ไปดูหน้าหล่อหน่อย
เฮ้ยรออยู่น้องบุ๊กพี่รออยู่พี่รออยู่โอ้รอจริงรอจริง
พี่เลี้ยงเนี่ยดูเนี่ยพี่กดเริ่มเลย
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก
โอ้
จนกว่าหนูจะขึ้นไดมอนด์
ทุเรียนน่ากินนะนี่
อ
ทุเรียนน่ากินื
มทุเรียนน่ากินอยู่นะ
ในตู้เย็นก็มีพี่บีมสองแพ็คนุ่น
จด อ้าวพี่บีมแผนแตกพี่บีมจะแบบมามาอยากเจอแบงค์เฉยๆหรือเปล่าก็เลยแบบบอกว่าหิวทุเรียน
เออในตู้เย็นตัวเองก็มีทำไมไม่กินที่บ้านตัวเองอ่ะ
เออเนี่ยใช่ที่บ้านเจก็มีทำไมมา
พี่พาหนูขึ้นแพงหน่อยดิ
ไว้วันนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวพี่ add น้องบุ๊กไว้ละกันอ่ะพี่ add ไว้ละ มันวันนี้ดึกแล้วไว้เจอกันวันหน้านะน้องบุ๊กนะ
พี่เริ่มเลย
พี่จะไปนอนแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้ว
โอ้โห
ฝันดีนะครับไว้เจอกันนะ
ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
เจอ
พี่
บาย
บ๊าย
กันครับ
บ๊ายบายครับบายครับ
บายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับครับ